ขอบคุณมากครับผม โอ้โห รู้แล้วว่าหล่อน่ารักสวย
แน่
ไม่ที่แก้มไง
อ๋อโอเคโอเค
ต้องบอกกันเลยว่ายินดีต้อนรับนะ
ค่ะ ใช่
ครับผม
เข้าสู่โชว์ DC K Celeb Show Time ของพวกเรา
ใช่ ค่ะ
ถูกต้องครับผม
วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพวกเราสี่โพธิ์ดำโอ้โหตื่นเต้นดีใจมากที่ได้มา
มากค่ะ
วันนี้เตรียมโชว์มาเยอะแยะมากมาย
ใช
ใช่ครับ
ตอ่นนี้ผ่านไปแล้วครึ่งโชว์นะครับ
ยังไม่ถึงเพิ่งเพลงแรก
ทำไมหมดเร็วจังวะ
เพิ่งเพลงแรก
เพิ่งเพลงแรกนะ
เป็นเพลงแรกเอง
ครับ
ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็น ห้างสรรพสินค้าสไตล์เกาหลี
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นะไม่ว่าจะเรื่องของเสื้อผ้าอาหาร
ครับผม
ถูก
คือแบบว่าโอป้าต้องมา
นี่
ใช่
อนนี่ก็ต้องมาอนนี่
อันนี้ก็ต้องมา
ครับผมโอป้าอย่างพี่ก็ต้องมาวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่
ขอบคุณที่เห็นด้วยครับผม
ใช่ จริงๆเนี่ย ก็เชิญได้ทั้งโอป้าแล้วก็เชิญได้ทั้งป้ามาด้วย
ใช่
อันนี้ออนนี่ไงออนนี่บอกว่าออนนี่
โอนนี่ โอนนี่
ไม่รู้ไงภาษาเกาหลีไม่ถนัดมาก
ก็ยังดี
ยังดีกว่า
ถ้าตั้งแต่หญิงเนี่ยเป็นอาจุมม่าเลยนะ
มีการเอาคืนสุดต้องบอกว่าที่นี่นะครบเครื่อง
ครับผม
ถูก
ใน
ใช่
ต้อง
เรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าหรือว่าร้านอาหารต่าง
คือร้านอาหารเนี่ยหลายๆอย่างคือแบบ import มาเลยนะ
ๆมาจากเกาหลีเลย
ใช่
เป็นแบบสไตล์เกาหลีแบบ
คือศิลปินมาเปิดแบบคือร้านเป็นของเขาเองเลยนะ
ถูกต้อง
อย่างทราย
มีหลากหลายมากด้วย
ใช่
ใช่
ครับผม
ค่ะ
แล้ว
เลือกทานกันได้เลย
นี่เดี๋ยวจะไปเกาหลีนี่พี่วันนี้
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิก็พี่รีบเดี๋ยววันนี้
เออ
ใครรีบไม่มีรีบยาวถึงกี่ทุ่ม3 ทุ่มทุ่มได้เลย
พูดแล้วนะ
พี่พูด
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
แล้วนะ
พูดแล้วนะ
วันนี้ถ้าพี่กันรีบไปนะครับผมโหกดดันเขาเลยนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ผมอ่ะ ผมมาอยู่กับคุณตลอดชีวิตแหละครับ
โอ้โห
ครับผม เพลงต่อไปแล้วครับผม
เนี่ยไหนบอกไม่รีบ
วันนี้ต้องบอกเลยว่า
ครับ
งานนี้เป็นงานเกี่ยวกับการเต้น
เมื่อกี้เราเห็นเขามีการประกวดงาน
cover เมื่อกี้เราเห็นน้องๆน้องๆประกวด
ใช่
cover กันไปแล้ว
ชื่องานว่า
K-pop Cover Dance
นี่
วันนี้พวกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราไม่ใช่สาย cover
คือพวกเราจะบอกว่าcover คือการที่เราเต้นตามแบบต้นฉบับ
ถูกต้อง
ค่ะ
อันนี้คือต้นฉบับที่คนอื่นเต้นตาม
นั่นแน่
นี่คือต้นฉบับที่ให้
อะไรจะมั่นใจ
เฮ้ย
โอ้โหอะไร
ขนาด
พวกคุณไม่มั่นใจตัวพวกผมเลยเหรอ
อ่ะ
พวกผมมีคอนเสิร์ตมา2 ครั้งแล้วครับผม คุณไปดูหรือเปล่าครับ
ครับคอนเสิร์ตของเราสองครั้งครับครั้งแล้วกับครั้งเล่านะครับ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
นี่
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราเนี่ยต้นฉบับเนี่ยจะโชว์ให้ดูว่า
ครับ
ของแท้เป็นไง
เอาเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
ได้มาเลยอ่ะ
sample ให้ดู
อ้าว
music
music มา เป็นไงฮะ เป็นไงครับ น้ำจิ้มนะครับผม
คุณคะ คุณเลือกเพลงไม่เข้ากับเสื้อผ้าดิฉันเลยค่ะ
ใช่ครับคุณให้เกียรติ
ไม่เข้ากับใครทั้งนั้นเลยวันนี้
โบผมด้วยครับผม
ก็ดูน้อง ดูน้องๆ cover เขาแต่งตัวดิ
โอ้
ใส่เสื้อหนังแบบว่าทาตาดำนี่เหมือนมาเสิร์ฟน้ำอ่ะ
ใช่ กัดตัวเองก็ได้นะ
เข้าเพลงแรกเลยไหม
อ่ะ
บอกเลยครับศิลปินท่านแรกที่จะขึ้นมาร้องเพลงให้คนได้ฟังนั้น
สำคัญมากนะเพลงนี้
เราต้องให้ความสำคัญกับเขาเพราะเขามีความใกล้เคียงกับศิลปินเกาหลีที่สุด
ครับ ใช่ครับ
ต้อง
คนคนนี้เนี่ยต้องหน้าตาต้องทางเกาหลีด้วยสำเนียงการร้องรูปร่างสันฐานต้องเกาหลีด้วย
ครับผม
ขอเชิญทรายกำลังสไตล์ครับผม โอโอโอ
โอ๊ย
โอปากำลังสไตล์
เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่เราชื่นชอบเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งของเรา
เฮ้ย
อ๋อในเรื่องการร้อง
ในเรื่องการกินนี่มันสดนะไม่รู้เรื่อง
พร้อมยังอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
พร้อมอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาเสียงกับโดมด้วยครับผม
ขอบคุณครับ